ครับ สวัสดีครับ อ่า พี่พามพามาหา หาปลาครับ หาปลาไปกินแลงครับ ตลาดคำตากล้าครับมานี่ นี่ครับ ตอนนี้เยอะตลาดคำตากล้าครับ นี่ครับกำลังย่างไปหาปลาครับ ปลาไหลตลาดคำตากล้า Tingtour เที่ยวทั่วไทย นะครับ หาข้าวแลง หาแนวไปกินแลง หาปลาไปลาบครับ ตลาดสดคำตากล้าตอนเย็น อืมเย็น เย็นขึ้นไป ครับ ปลาแห้ง เขียดน้อย ครับตลาดสดคำตากล้าครับ คนซื้อย่างไปหอดไสบ่เห็นเลย ตามกันบ่ทัน
เอาเงินไหนเล่าแบบเนี้ย ยายไม่กลัวโควิดสิบเก้า
อือหือ
อันนี้ อันนี้ก็ยังขาดอยู่ได้หนึ่ง
มีปลาขาว
นั่งขายค่ะ แต่มันหาลูก
ปลาบ่ค่อยหลายมาเลย อืม บ่อนปลาเบิดบ่เนาะบัด พวกปลาขาวครับปลาขาวว่าสิเอาไปลาบบ่มีสุเที่ยมาหลาย นี่บ่ค่อยเห็น บ่พวกปลาขาวว่าสิไปลาบไปหยังไงบ่ค่อยเห็นบ่มีบ่จั่งใด
บ่ค่อยมี
อืม
เลาะแล้วบ่
เลาะแล้วครับ
โหบ่มี มันมีเท่านี้เนาะ
ก็เลย ก็เลยถามทุกทุกที่มันสิหลายนะครับมันสิเต็มอยู่ อ๋อมันปานบ่มี น้ำมันคือหลายอยู่หรือน้ำฮะ อึดบ่ครับอืม นี่ครับปลาบ่มีครับมีแต่นก อ๋อนี่นกหยังครับเนี่ย นกกระทาอืม นี่ก็ปลาเลี้ยง อ่า ปลาขาว โอ้ยบ่มีปลาขาว
หาอะไรเป็นปะคะ
ได้บ่ ห่านปลาหยัง ปลาตองไปลาบ ปลาขาวบ่ได้ บ่มีเขาว่าปลามันอึดว่ะเพิ่นว่า นี่ก็ปลาแห้ง
ไอ้ นั่นถามเลยระหว่างสมปลาอะไรนะสมปลาโดกับสมปลา
พวก บ่ปกติแถวนี้มันสิเต็มเลย
ฮะ
อันที่ขายกันเต็มอยู่
ขนาดได้ก็ได้แต่สมปลาโดกับสมปลาสมปลาตอง
เออบ่มี แล้วได้ปลาหยังไปเพิ่นล่ะ
ปลาตอง
ปลาตองไปลาบ บ่ เอาเนื้อมันไปลาบ อืม
ปกติแถวนี้ต้องหลายอะไรปลาอย่าง
ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย บ่มีปลาขาวบ่มีครับ นี่ปกติเพิ่นสิขายกันเห็น เวลามา ทุกที่เห็นเขาเจ้าขายกันเต็มอยู่ครับ บ่มีครับ บ่มีครับปลาหายากเพิ่นเพิ่นว่า บ่ได้กินซ้ำ ก็ได้กินลาบลาบปลาตองได้หมดแลงครับ ฮะ ปลาตองเอาเนื้อมันไปลาบ ตะเกียน บ่มีครับมื้อนี้ตลาดตลาดวาย ตลาดวาย ตลาดคำตากล้าวายครับบ่ค่อยมี ตัวเทียปลาสิหลายครับมื้อนี้ปลาบ่มี ฮะ
ด้วงเชียงนะ
มีบ่ล่ะดวงครับเพิ่นน่ะ ฮะ
บ่ค่ะบ่เห็น
ดวงก็บ่มี
บ่มีของ
เนี่ย สู่ว่านอนบ่ได้ตอนนี้
แม่นว่านอนในของหลาย
เออว่านอนของหลายครับ โอ้ยบ่ได้กินนะครับปิ้งปลาขาวลาบปลาขาวกินลาบปลาตองแทนมาเลย ท่านก็ซ้ำนี่แหละครับตลาดคำตากล้าครับ Tingtour เที่ยวทั่วไทยครับ คิวรถบขสคำตากล้า ครับท่านก็ ซ้ำนี่แหละครับ Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทยครับ บ่ได้กินแล้วครับลาบปลาปลาบ่มี ตลาดคำตากล้าบ่มีปลา สู่ตลาดวานอนบ่ได้ตอนนี้ ตลาดวานอนยังของหลายครับ คำตากล้าบ่มี ครับ ครับ วานอน ปลาไม่ค่อยมีเลย
ไม่มีของเลย
คำตากล้าไม่มีปลาเลย
ของก็ไม่มีปกติเยอะแยะ
ปกติของสิหลายบ่มีอะไรของ ครับท่านก็ ซ้ำนี่ครับ Tingtour แวนมวยไทยอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ